สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ porlyreview อีกแล้วนะคะ คลิปนี้จะเป็นการรีวิวซีรีส์เรื่องราวภายในรั้วโรงเรียนวัยมัธยมค่ะ จะสนุกสนานจะฟินจะฮาจะซึ้งกินใจขนาดไหนถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วแล้วก็ไปเตรียมตัวชาร์จพลังรับความฟินกับซีรีส์เรื่องนี้กันเลย Please Classmate โดยที่ซีรีส์เรื่องนี้นะคะนำแสดงโดยนักร้องหนุ่มหล่อค่ะจากวง R1SE อย่างเซี่ยจือกวงนะคะผลงานที่เพื่อนๆคุ้นเคยก็เช่นเรื่อง 9 Kilometer of Love ค่ะรวมโดยเพื่อนร่วมวงอย่างเหยียนสวีเจียนะคะจากผลงานที่เพื่อนๆคุ้นเคยก็เช่นเรื่อง Gag Your Heart ค่ะสมทบด้วยไต้ลู่หวาก็โจอี้หลาหรือว่าฟางเสียรุ่ยแห่งชมรมดนตรีอี้อานนั่นเองค่ะ เรื่องราวความวุ่นวายทั้งหมดค่ะมันเริ่มต้นขึ้นจากโรงเรียนต้องการยุบรวม2วิทยาเขตนะเข้าด้วยกันจากเดิมที่แบ่งเป็นวิทยาเขตใต้สายกีฬาและวิทยาเขตเหนือค่ะมุ่งเน้นทางด้านการเรียนวิชาการแล้วทั้ง2วิทยาเขตนะก็คือไม่ถูกกันเป็นอย่างมากๆๆๆมีความเขม่นกันเล็กน้อยนะคะสายกีฬาก็จะบอกว่าวิชาการเนี่ยนอกจากเรียนนะก็ทำอะไรไม่ได้เลยในขณะที่ฝ่ายวิชาการค่ะก็บอกว่าพวกเล่นกีฬาเนี่ยเรียนไม่เก่งนิสัยก็ไม่ดีเป็นนักเลงใช้แต่แรงค่ะและเมื่อสายกีฬาบางส่วนต้องกระจายไปเรียนตามห้องวิชาการต่างๆความสนุกสนานวุ่นวายก็เริ่มต้นขึ้นเมื่อหลี่เฮ่อค่ะหนุ่มนักวิ่งตัวเต็งและชาวแก๊งขอแอบกระซิบค่ะชอบมิตรภาพความสัมพันธ์ของแก๊งนี้มากน่ารักสุดๆเพื่อนๆต้องตามไปดูนะคะต้องย้ายไปเข้าห้องเรียนวิชาการม.6 ห้อง2ที่เคยเกิดเรื่องเกิดราวจนมองหน้ากันไม่ติดและที่สำคัญค่ะเสือ2ตัวค่ะจะอยู่ห้องเดียวกันไม่ได้นั่นก็คือหัวหน้าห้องสาวสวยผู้รักเรียนอย่างหยวนไฉซี่ที่เคยเกิดเรื่องเกิดราวทะเลาะกันร่วมด้วยเทพหวีนะคะชายหนุ่มผู้รักการเรียนเทพแห่งการสอบได้ที่1ตลอดและเป็นเพื่อนบ้านของหลี่เฮ่อแต่ว่าก็ไม่ถูกกันค่ะและเมื่อเสือสายกีฬาและสายวิชาการต้องมาอยู่ด้วยกันแล้วนะคะก็เกิดการต่อสู้กันอยู่เป็นระยะระยะแบบจะเอาฮาไปไหนเพื่อนๆต้องตามไปดูค่ะมีแต่ความตลกความป่วนความวุ่นวายมากและเมื่อยิ่งไม่ถูกกันก็ยิ่งต้องต่อสู้แข่งขันกันก็กลายเป็นความสนิทสนมที่เกิดขึ้นแทนซะงั้นเกิดจนกลายเป็นมิตรภาพที่ดีงามระหว่างกันแทนค่ะโดยเฉพาะระหว่างหลี่เฮ่อนะคะและหัวหน้าหยวนหยวนของเรานั่นเองเมื่อหลี่เฮ่อค่ะอยากจะสอบผ่านสักครั้งก็เลยขอให้หัวหน้าห้องช่วยติวให้ความใกล้ชิดความสัมพันธ์รวมถึงความเข้าอกเข้าใจกันและการเริ่มต้นทำความรู้จักกันใหม่ก็เกิดขึ้นจนกระทั่งทำให้หลี่เฮ่อและหัวหน้าเริ่มสนิทสนมกันในที่สุดแล้วด้วยค่ะ แล้วก็ดูท่าหลี่เฮ่อของเราดูเหมือนจะเริ่มมีใจให้กับหัวหน้าห้องแล้วด้วย ดูได้จากอาการความไม่พอใจเมื่อเทพหวีใกล้ชิดหัวหน้าห้องทีไรหลี่เฮ่อเป็นอันร้อนรนทุกที ก็จะไม่ร้อนรนได้ยังไงล่ะคะ ในเมื่อเทพหวีก็แอบมีใจให้กับหัวหน้าห้องเช่นกัน เราเลยจะได้เห็นฉากฮาๆความน่ารักการต่อสู้ แย่งชิงแบบดูไม่ค่อยจริงจังอะค่ะ ระหว่างหลี่เฮ่อและเทพหวีอยู่เป็นเนืองๆ ตามไปดูความฮาความน่ารักฉากเหล่านี้กันด้วยนะคะ แต่ดูท่าเกมรักครั้งนี้ดูน่าจะไม่จบง่ายๆค่ะ เมื่อต้าสงนะคะหรือว่าเย่จิงซีค่ะ หนุ่มหล่อดาราดังเพื่อนสมัยวัยเด็กของหัวหน้าห้องได้ปรากฏตัวขึ้น พร้อมแสดงความจำนงขอเข้าแก๊งผู้มีใจให้หัวหน้าห้องอีกราย เรื่องราวของการต่อสู้แย่งชิงหัวใจของหัวหน้าห้องจึงเกิดขึ้นอีกครั้งนะคะ พร้อมๆกับฉากน่ารักน่ารักฮาๆที่ดูไปก็ อดยิ้มอดขำไม่ได้กับแต่ละวิธีที่แต่ละคนสรรหามานะคะ ก็ต้องมารอดูกันค่ะว่าสุดท้ายแล้วใครจะได้ครอบครองหัวใจดวงน้อยๆของหัวหน้าห้องไป แต่ที่แน่ๆค่ะ คนดูอย่างเรา จะได้รับความสนุก ความฟิน ความฮาแน่นอน พร้อมๆกับเรื่องราวมิตรภาพการช่วยกันติวช่วยกันเรียนนะคะ รวมถึงคู่ของชวนและหานย่าอีนะคะ ก็เป็นอีกคู่หนึ่งค่ะ ที่อยากให้เพื่อนๆตามไปเอาใจช่วยทั้งสองคนด้วยว่าจะลงเอยอย่างไร ซึ่งนอกจากนี้นะคะที่อยากจะรีวิวแนะนำและคอมเมนต์เลยนั่นก็คือเรื่องราวของมิตรภาพเพื่อนพ้องการช่วยเหลือกัน แบบกินใจมากๆ เรื่องราวความฝันเป้าหมายในชีวิตหลังจากนี้นะ หลังจากช่วงชีวิตม.6 ที่กำลังจะก้าวเข้าสู่มหาวิทยาลัย ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อน ระหว่างครู ระหว่างครอบครัว เรื่องราวภายในจิตใจของตนเอง ใดๆก็คือขนช่วงชีวิตใหม่ม.6 นะคะ ที่ต้องเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัยมาแบบสมจริงสมจังเห็นภาพมาก มีแต่เรื่องราวฉากดีๆกินใจอยากให้ทุกคนตามไปดูไปเชียร์เรื่องนี้กันต่อด้วยค่ะ ว่าสุดท้ายแล้วเรื่องราวของมิตรภาพความฝันของเขาทั้งหมดเหล่านี้จะจบและลงเอยอย่างไร ตามไปฟินไปหารับความสนุกความอบอุ่นใจกันต่อได้ใน Please Classmate อย่าลืมตามไปรับชมกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ porlyreview ด้วยนะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย